อยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากเห็น อยากรู้ ดับความอยากให้ดับที่ใจ ความอยาก กฎของการปฏิบัติ พระพุทธเจ้าให้รู้ทุกข์ วิธีเข้าถึงความสงบอย่างแท้จริง รู้สึกตัวเองมีโมหะและโทสะมาก มีความตึงเครียดกับปัญหาทางโลก จนทำให้มึนและหนักศีรษะอยู่บ่อยๆ วิ่งหาความสุข ตามในแห่งคำสอนของพระพุทธเจ้า ตัณหาหรือความอยากเป็นเหตุ ให้เกิดความทุกข์มี3ประการคือ 1. ความอยากมีหรือกามตัณหา 2. ความอยากเป็นหรือภวตัณหา 3. ความไม่อยากมีความไม่อยากเป็นหรือวิภวตัณหา โดยในแห่งคำสอนข้อนี้เห็นได้ชัดเจนว่า ความอยากมิใช่ตัวทุกข์ แต่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ กล่าวคือ ความอยากมีจะเป็นทุกข์ต่อเมื่ออยากมีแล้วไม่มี หรือมีไม่ได้ ความอยากจะเป็นทุกข์ต่อเมื่ออยากเป็นแล้วไม่ได้เป็น หรือเป็นไม่ได้ และความไม่อยากมี ไม่อยากเป็นจะเป็นทุกข์ต่อเมื่อ ไม่อยากมีแต่จำเป็นต้องมี หรือจำใจต้องมี ไม่อยากเป็นแต่จำเป็นต้องเป็น หรือมีเหตุให้ต้องเป็น ตำนานสมเด็จโต วัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร ตอนสมเด็จโตแสดงธรรม ให้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและเหล่าขุนนาง ครั้นตอนที่เราเป็นเด็กเล็กๆ ก็สุขสน รู้เท่าไม่ถึงการ เราเคยหยิกเคยข่วน ทุบตี เตะต่อยกัด หรือด่าทอพ่อแม่ต่างๆนานา เพราะความไร้เดียงสา ท่านก็ไม่เคยโกรธเคือง กลับยิ้มร่าชอบใจ เพิ่มความรัก ความเอ็นดูให้เสียอีก แม้เราจะเป็นผู้ใหญ่ รู้ผิดชอบชั่วดี แต่บางครั้งด้วยความโกรธ ความหลง เราก็ยังทุบตี หรือด่าทอท่านอยู่ แทนที่ท่านจะโกรธหรือถือโทษเอาผิดต่อเรา ท่านกลับยอมนิ่งเฉย ยอมที่จะทนรับทุกข์เพียงฝ่ายเดียว ยอมเสียน้ำตา ยอมเป็นเครื่องรองรับมือ รับเท้า และปากของเรา สำหรับลูกแล้วท่านเสียสละให้ทุกอย่าง ท่านให้อภัยในการกระทำของเราเสมอ เพราะท่านกลัวเราจะมีบาปติดตัว จึงยอมที่จะทุกข์เสียเอง ไม่มีใครในโลก ที่จะรักเราหรือหวังดีต่อเราอย่างจริงจังและจริงใจเหมือนพ่อแม่ ท่านเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็ก จนเราเติบโต ทุ่มเทร่างกาย แรงใจ และกำลังทรัพย์ให้แก่เราอย่างมากมาย จนไม่อาจประมาณค่าเป็นตัวเลขได้ ในบางครั้งลูกหลงผิดเป็นคนชั่วตามอารมณ์แห่งโทสะ เป็นคนเมาขาดสติ ก่อกรรมทำเข็ญ เป็นที่เดือดร้อนแก่ชาวบ้าน ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ในสายตาของท่านแล้ว เมื่อมีภัยสู่ลูก ก็ยังปกป้องรักษา ช่วยเหลือลูกอย่างเต็มกำลัง และสุดความสามารถ ยอมเสียทรัพย์สินและเงินมากมาย เพื่อให้ลูกพ้นผิด ถึงแม้ว่าในบางครั้ง ลูกต้องถูกจองจำหมดแล้วซึ่งอิสรภาพ ด้วยอาญาแห่งแผ่นดิน ก็คงมีแต่พ่อแม่เท่านั้น ที่คอยหมั่นดูแลไปเยี่ยม คอยส่งน้ำส่งข้าวปลาอาหาร คอยให้กำลังใจแก่ลูก และรอนับวันที่ลูกจะกลับมาสู่อ้อมกอดอีกครั้งหนึ่ง น้ำใจที่มีต่อลูกเช่นนี้ เปรียบเท่ากับน้ำใจของพระอรหันต์โดยแท้ พ่อแม่จึงเป็นพระอรหันต์ในบ้านของเราจริงๆ ทำไมพวกท่านจึงไม่คิดที่จะทำบุญกับพระอรหันต์ที่อยู่ในบ้านของท่านเล่า สำหรับลูกถึงแม้พ่อแม่จะเป็นโจร เป็นคนชั่วในสายตาของบุคคลอื่น แต่สำหรับลูกแล้ว ท่านเสียสละได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง แม้แต่ชีวิตท่านก็สามารถเสียสละให้ลูกได้ พ่อแม่มีลูกนับ10 คน เลี้ยงดูมาเติบใหญ่ แต่ลูก10 คนกลับเลี้ยงดูพ่อแม่เพียง2 คนไม่ได้ ชอบเถียงกัน เพราะลูกเหล่านั้นกำลังลืมคำว่าพระคุณของพ่อแม่ ยามที่พ่อแม่มีชีวิตอยู่ เราควรเลี้ยงดูท่านอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป สืบหาพระเครื่องดี ปกร่มเย็นกับคาถาวันโลกดับ คุณอำพลเจนถ่ายทอดประสบการณ์ ต่อมากลางปี 2534 เกิดเหตุไฟไหม้ตลาดอำเภอวารินชำราบ ใกล้บ้านของผม แสงไฟลุกโพลงน่ากลัว จนน้องสาวผมนั่งไม่ติด ลุกขึ้นเดินเข้าออกระหว่างหน้าบ้านหลังบ้านเหมือนหนูติดจั่น ผมปลอบขวัญน้องสาวว่าไม่ต้องกลัวหรอก ยังไงไฟก็ไม่ลุกลามมาถึงบ้านเราแน่ เพราะได้ออกไปดูบริเวณไฟไหม้แล้วว่าไม่มีทางลุกลามมาถึงแน่นอน แต่น้องสาวก็ยังไม่วางใจ เดินเป็นหนูติดจั่น แบบคนเตรียมพร้อมอพยพตลอดเวลา ส่วนผมนอนเฉยที่เก้าอี้ผ้าใบ ทำอาการไม่ตื่นเต้นเลย เพื่อสงบคนอื่นๆไม่ให้ตื่นกลัวจนเกินไป ขณะนั้นเกิดนึกอะไรขึ้นมาอย่างหนึ่ง นึกถึงพุทธคาถา บทนี้ อธิษฐานในใจว่าจะขอสวดพุทธคาถานี้ให้แก่บ้านที่กำลังถูกไฟไหม้ ถ้าหากเขาและเพื่อนบ้านข้างเคียงเป็นชาวพุทธ ก็ขอให้อย่าได้รับเคราะห์เลย โดยเฉพาะบ้านที่ไม่ใช่ต้นเพลิง ขอให้ปลอดภัย แล้วนอนสวดในใจไปเรื่อยๆ ไม่กำหนดว่ากี่จบ สวดจนลืมสวดก็มี พอนึกได้ก็สวดอีกครั้งเรื่อยไป ทั้งยังคิดเข้าข้างตนเองว่าเราสวดได้ขนาดนี้แล้ว ไฟน่าจะไหม้แค่บ้านต้นเพลิงหลังเดียว ราวๆเกือบ2 ชั่วโมง มีคนวิ่งตะโกนบอกต่อๆกันว่าไฟดับแล้ว ไฟดับแล้ว ผมลุกไปถามว่าไฟไหม้ไปกี่ห้อง เขาบอกว่าไหม้ไป3 ห้อง ผมเลยซึม พุทธคาถานี้เห็นจะไม่ขลังอย่างที่เรานึกเชื่อ ขณะที่ไฟดับนั้น เวลาประมาณบ่าย 4 โมง บ่าย 5 โมง จนกระทั่ง2 ทุ่มเศษๆหน่วยดับเพลิงก็ยังไม่กลับ ยังคงคุมเชิงอยู่ที่เกิดเหตุ เขาบอกว่ามีถังแก๊ส 11 ถังอยู่กลางไฟยังไม่ระเบิด ผมยกมือไหว้ท่วมหัว อุทานคนเดียวว่าอย่างนี้นี่เอง ลองนึกดูถ้าถังแก๊ส 11 ถังระเบิด มันจะเกิดภัยพิบัติระดับไหน บ้านผมคงจะวอดวายไปด้วย สมกับน้องสาวที่เป็นหนูติดจัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป คำพระสอน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี คนกลัวตาย ไปปล่อยปลาเสียเอานะ เป็นการสะเดาะเคราะห์ ปล่อยสักปีละครั้ง ครั้งละกี่ตัวก็ไม่สำคัญ ตัวเดียว 2 ตัว 3 ตัว ตัวเล็ก ตัวใหญ่ก็ได้ ใช้ชีวิตสัตว์เป็นอภัยทาน อย่างนี้จะอยู่ครบอายุไข บางคนเกินอายุไข